กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณภัสสรณ์ พิมพ์นิวาส ครูโรงเรียนบ้านคำไชยวาน ดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เลขที่ตำแหน่ง 3523 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2559 วุฒิการศึกษาสูงสุด วุฒิปริญญาตรี สาขาวิชาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม โรงเรียนบ้านคำไชยวาน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบควบรวมโรงเรียน หรือการเรียนรวมกับโรงเรียนหลัก โรงเรียนหลักคือโรงเรียนบ้านนาแสง ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 จนถึงปัจจุบันนี้ โรงเรียนบ้านนาแสงเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนบ้านนาแสงมีจำนวนนักเรียน 269 คน ซึ่งนักเรียนส่วนมากอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่เป็นคุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า อาชีพหลักๆก็คือ การทำการเกษตร ทำไร่ ทำสวน หลักๆแล้วก็คือทำสวนยางพารา บุคลากรในโรงเรียนมีทั้งหมด 23 คน วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นท้าทาย แรงบันดาลใจ ปัญหา ที่นำมาจัดทำเป็นประเด็นท้าทาย ก่อนอื่น ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ ศิลปะ สุขศึกษา และพละศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือสำรอง ชุมนุม และลดเวลาเรียนอีก 2 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้จะกล่าวถึงนักเรียนชั้นป.1 หรือการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นป.1 ชั้นป.1 เป็นชั้นเริ่มต้น ชั้นเริ่มแรก ที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบรายวิชาแบบกลุ่มสาระ และนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนต้องได้รับการประเมิน การอ่านทุกคน และเป้าหมายของการประเมินก็คือนักเรียนทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้ 100% ก็คือทุกคนที่เรียนอยู่ชั้นป.1 มีเป้าหมายในการอ่าน ก็คืออ่านได้ทุกคน ไม่ว่าจะมีกี่คนก็ตาม มี 5 คน 10 คน ปีนี้ดิฉันมีนักเรียนทั้งหมด 25 คน เป็นนักเรียนชาย 6 คน เป็นนักเรียนหญิง 19 คน เป้าหมายการอ่านการเขียนก็อยู่ที่ 100% เหมือนกันค่ะ ทีนี้ จากการที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนมาที่ผ่านๆมานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชั้นป.1 ส่วนมากแล้วจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ การใช้วรรณยุกต์ของนักเรียน การใช้วรรณยุกต์มันลำบากยังไงก็คือ นักเรียน ออกเสียงไม่ถูก ออกเสียงคลาดเคลื่อน การใช้วรรณยุกต์คือการใช้เพื่อให้เสียงเปลี่ยนแล้วก็เพื่อให้ได้ความหมายใหม่ๆขึ้นมา และทีนี้นักเรียนลำบาก และก็ยาก ในการเรียนรู้เรื่องนี้ ใช้เวลานาน ดิฉันก็เลยนำเรื่องนี้มาทำเป็นประเด็นท้าทายการใช้วรรณยุกต์ของนักเรียนชั้นป.1 ซึ่งหลังจากที่ ทำเป็นประเด็นท้าทายเสร็จแล้ว ดิฉันก็ได้ศึกษางานวิจัยต่างๆ จากอินเทอร์เน็ต YouTube Facebook ในกลุ่ม LINE ต่างๆ เพื่อ จัดทำสื่อการสอน ให้สอดคล้องและตรงกับกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นป.1 และก็ส่วนมากที่ได้ศึกษามา จากโรงเรียนต่างๆที่เขาใช้แล้วก็ได้ผลดีถึงดีมากก็คือการใช้ทฤษฎีสี ก็คือแบ่งสีต่างๆในคำคำนั้น กำหนดขึ้นมาเลยว่าพยัญชนะต้นให้ใช้สีดำ สระให้ใช้สีแดง ส่วนวรรณยุกต์ตัวที่เรียกว่าวรรณยุกต์เราจะใช้สีเขียว ส่วนการออกเสียง เราจะออกเสียงตามหมวดหมู่ของตัวอักษร เมื่อเราอบรมเสร็จแล้ว แล้วก็เราจัดทำสื่อเสร็จแล้ว ดิฉันก็ได้นำมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยให้นักเรียนจัดกิจกรรมกลุ่ม ให้ทำเป็นกลุ่มแบบความร่วมมือ ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันอ่าน สิ่งไหนไม่รู้ก็ช่วยกัน แนะนำเพื่อน ทีนี้การ เมื่อนักเรียนได้จัดกิจกรรมตรงนี้แล้ว นักเรียนความคาดหวังก็นักเรียนก็สามารถ นำไปต่อยอดเรียนในชั่วโมงถัดๆไปได้ และเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบนี้ในครั้งนี้นักเรียนจะได้ความรู้ อย่างแท้จริงจากการลงมือปฏิบัติจริง โดยที่คุณครูเป็นเพียงผู้ให้คำแนะนำ และสุดท้ายนี้ดิฉันก็ ขอขอบพระคุณค่ะ